เรามาต่อ อี พี สองให้แล้วนะทุกคน เราก็จะไปงานตรุษจีนกัน สวัสดีค่ะผอสวัสดีครับ กลับบ้านดีๆนะครับ ค่ะผอ แล้วก็จะกลับไปเปลี่ยนชุดกันดีใจมากวันนี้ได้ไปเที่ยวงานตรุษจีนแล้ว อืม คิดถึงวันสงกรานต์นะอยากให้วันสงกรานต์ตอนไหนวันสงกรานต์จะมา จะได้มีผู้บ่าวมาปะแป้ง อุ๊ยไม่ใช่แล้ว ไปไปไป เข้าบ้านไปเปลี่ยนชุดดีกว่า วางกระเป๋าก่อน อ่ะเปลี่ยนชุดก่อนนะ ถ้าเราพี่ผิดถ้าเราพูดผิดก็ขอโทษด้วยนะ ตอนนี้แบตเรากำลังจะหมดนะทุกคน อุ๊ยไม่เปิดกล้องดีกว่าไม่ไม่ไม่ปิดก่อน นี่แต่งชุดเสร็จแล้ว ออกไปกัน อืมขี่รถยนต์ไปแล้วกัน เราเพิ่งอยู่ม หก เองเราก็หัดขี่รถยนต์ได้แล้วนะทุกคน แต่ตัวจริงอยู่ปนะ ไปไปไป ไปกัน ทุกคนถ้าได้ยินเสียงอะไรอ่ะก็คือเสียงพัดลมนะเราเปิดพัดลม ยังไงก็จะถึงแล้วนี่อยู่ข้างหน้า อุ๊ยมาผิดงาน ขอกลับก่อนละกันมาผิดงานไม่ใช่งานนี้ งานตรุษจีนไม่ใช่งานนี้ อันนี้คนละงานนะทุกคนเราจะไม่มางานนี้เด็ดขาดเพราะว่ามันไม่มีของกินอะไรหลุดสังสิ้นถ้าทุกคนบอกว่ามีก็คอมเมนต์มาได้เลยนะอย่าดราม่ากันนะคะ อันนี้ทำเพื่อมาให้ดูนะ ไปขี่รถไปกันนี่ไงถึงแล้ว วิดีใจมากเลยอ่ะ เย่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  อ่ะ เปิดแล้ว รีบเข้าไปซื้อขนมดีกว่า อุ๊ยของกินอาจจะเยอะแน่เลยได้ยินกลิ่นหมาแล้ว หอมมากอุ๊ยอยากกินแล้วว่า อุ๊ย วิ่งไม่ได้นะเดี๋ยวมันล้ม อุ๊ยเสียงใครพักมาเนี่ย ตอบกันซื้ออันนี้ค่ะคุณยาย ค่ะซื้อได้เลยค่ะคุณหนูมาอุดหนุนป้าไว้ ทุกวันนะคะ ค่ะ กินขนมดีกว่า มันคือน้ำแข็งใสว่าน้ำแข็งใส อร่อยมากเลยค่ะ คุณยายค่ะค่ะ วิซื้อร้านนี้ดีกว่า น่ากิน คุณพี่คะขอซื้อหน่อยนะคะกี่บาทคะสี่ร้อยบาทค่ะ โอเคกินดีกว่า เอ้า เดี๋ยวขอหาศาสตร์ก่อน อุ้ยหาศาสตร์ก่อน หาศาสตร์ก่อน หาศาสตร์ก่อนนะ ถ้าไม่มีศาสตร์ก็จะยืนกินนะทุกคน กินยืนกินดีกว่า อืมอร่อยมากเลยค่ะคุณพี่ ค่ะมาอุดหนุนพี่ทุกวันนะคะหนูจ๋าพี่จ๋า กลับบ้านดีกว่า ของกินเต็มท้องเลย โอ้ย รีบกลับบ้านดีกว่านะทุกคน เดี๋ยวถ้าคลิปนี้ถึงหนึ่งร้อยเราจะมาต่ออีกนะ อ้าวหนูมองมองพี่ทำไมอ่ะ ไม่เคยเห็นพี่หรอวิเราอาจจะแต่งตัวแบลๆไป เอออาจจะแต่งตัวแบลๆมั้ง น้องเขาอาจจะมองว่าไม่เคยเห็นคนแต่งตัวสวยอย่างเรา ไปไปไปกลับบ้านกลับบ้าน นางคือสีปุ้ยหางน้องรา ไปไปไป อย่าดราม่าเสียงเรานะ อุ๊ย บ้านเราไม่ใช่ครั้งนี้ มาผิดอยู่ข้างหลัง โอ้ยเรานี่จำอะไรผิดเนี่ย มาถึงบ้านเรียบร้อยเอาโอ้ยรถจักรเป็นยังดอก อ่าแล้วก็พูดภาษาอีสานภาษาอะไรก็ไม่รู้นะทุกคน ไปกันจะจบแล้วนะถ้าใจถึงหนึ่งร้อยจะมาต่อ วันสงกรานต์ให้ ถ้าใจถึงหนึ่งร้อยจะมาที่สงกรานต์ให้ อันนี้เป็นแค่การแสดงนะ บ๊ายบาย